สำหรับต่อนี้ไปขอท่านนันไลตั้งใจสำหับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับการเจริญพระกรรมฐานต่อไปนี้ขอให้ชื่อว่าเป็นคำสอนในระหว่างเข้าพรรษาสองพนหาร้อย จะได้ทบทวนกันมาตั้งเตต้นเป็นตามลำดับไปท้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพิสูจน์แล้วจากคำสอนที่สอนมาในดับแรกยังเห็นว่าบรรดาพิสุสมณเณรอ,อุมบาสิกาที่รับฟังคำสอนกันมาตั้งแต่ต้น แต่ก็ยังมีปฏิปทาใือารมใจที่เข้าถึงไม่สมควรแก่กาก่คำสอนเพราะว่าเวลาการผ่านมามากก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังบูชากิเลสอยู่เป็นอย่างหนักทั้งนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาอย่างยิ่ง เพื่อการ,รการรับอบรมในการเจริญพกรรมฐานก็ดีการอุทิศตัวเข้ามาอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาก็ดีเวลาการผ่านมานับเป็นปีแม้แต่ชานโลกีเพื่องต้นคืออุปจาระสมาธิก็ไม่สามารถจะสงได้ เป็นที่น่าเสียดายของการเวลาที่ผ่านไปอย่างยิ่งเชื่อนั้นต่อทีนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่สุรสันมณียังมีความตั้งใจดีอย่าบูชากิเลส เราอุทิศตนเข้ามาในขอบเขตในศาสนาพระองค์สมเด็จพระบรมมโลกระเทศเพื่อหวังความดีความจริงคำสอนต่างๆที่มีมาแล้วครบถ้วนที่สุบางรุ่นรับคำสอนมาหลายๆรอบซึ่งเป็นที่น่าสิ้นดายอย่างยิ่ง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงซึ่งยังเป็นคู้ครองเรือนอยู่สามารถก้าวหน้าเลยท่านไปมากอาการอย่างนี้เป็นที่น่าระอายมากเพราะว่าเราเป็นสาวกของสมเด็จพระผูมีพระภาคเจ้าเราเป็นปูชนียบุคคล แต่ก็ทำกำลังใจของตนไม่พู่ควรกับปฏิเวทาที่เขาควรจะแก่การบูชานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจยังประกอบพ้ทยกิเลสนิ้มุ่งหมายความดีตามคำมสองสอนขององค์สมเด็จพระบร,รมโลกเช ผมจะให้โอกาสท่านอีกวาระหนึ่งถ้าคำสอนนี้ผ่านพรรษาไปแล้วท่านทั้งหลายยังเอาดีทางกำลังใจไม่ได้ตามสมควรอันนี้ก็ต้องขอรัตนาท่านสิกออกไปจะขอบเขตของพระพุทธศาสนาด้ว่าท่านเป็นอภัพภพระบุคคลไม่ควรจะผ้ากาสาวพัฒ แม่แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกันระเบียบวินัยใดๆของสำนักมีอยู่จะแสดงให้อาการไม่เคารพในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูเื่อฝ่าฝืนระเบียบปฏิบัติก็จะขอเชิญท่านกลับไปบ้านของท่านไปปฏิบัติให้สบายใจตามอัธยาศัย ท่านนี้เพราะท่านไม่คู่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาต่อจากนี้ไปก็มาตั้งใจกันใหม่อบรมใจกันให้ดีความจริงการเจริญพระกรรมฐานนี้เป็นการเจริญเพื่อทรงสติสัมปชัญญะและก็เป็นการเจริญให้มีอิริยาบปะ คือมีความระอายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วแต่ถ้าว่าเรายังขืนคบความชั่วอยู่ก็สแสดงว่าทำตัวไม่คู่ควรกับขอบดีของพระพุทธศาสนายัดว่าเป็นอรชีมีใจด้านเกินไป ถ้ามีอาการอย่างนี้อารมณ์ใจไม่แจ่มใสเราจะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเสียเวลาประกอบกรรมความเลวทันเราในสมัยเป็นครวาลต่อที่นี้ไปขอท่านั้หลายจงตั้งใจสดับเมื่อฟังแล้วก็ต้องจำ จะจำได้หรือไม่ได้ก็ต้องถือว่าจำได้เมื่อจำได้แล้วก็ต้องปฏิบัติได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่าให้อาภาัยซึ่งกันและกันไม่มีพราะพระพุทธศาสนาต้องการคนดี ตัวอย่างาองค์สมเด็จพระชินสีบรุรมสาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสมโพชนอยู่องค์สมเด็จพระบรมโกไม่เคยงค้อคนเลวอย่างพระชันนะซึ่งเป็นสายชาตินำองค์สมเด็จพระบรมโลกเป็นหน้าต่อสู่ม,มาหาพิเนษกรม แต่ว่าพระชนะมาบวชเข้ามาแล้วเป็นคนเลวองค์สมเด็จรัสัมาสัมพทธเจ้าก็ไม่ทรงเหลียวแลและในตอนหลังก็สั่งให้สงลงครม,มทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยนี่เป็นตัวอย่างยงยห่ถือว่าเข้ามาเป็นพระแล้วผู้บงังคับบัญชาจะต้องระคับระคองร้ออยู่เสมอ คนประเภทนี้ไม่มีใครเขาต้องการจะงอกันเพื่อประโยชน์อะไรเขาเอาใจแต่แต่คนดีเท่าน,นั้นคนเลวมีหน้าที่อย่างเดียวจะขับไล่ไปนอกสถานที่การที่เราจะปฏิบัติความดีในหลักต้นวันนี้เราพูดกันต้นจริงๆ เรียกว่าขึ้นกอกันจริงๆตามที่โบราณอาจารย์พระผาอาจารย์ต่างๆรับตั้งแต่องค์สมเด็จสุสมาสุพุทธเจ้าลงมาสืบสวนกันเป็นลำดับอันดับแรกองค์สมเด็จพระทรงสวัสดีทศภาสทรงแนะนำให้นักเจริญพระกฐาน ทรงอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าทรงหยิบเอาอนาปานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนถ้าอนาปานุสติกรรมฐานไม่ดีแล้วองค์สมเด็จพระสีลวรน ก็ไม่นำยกขึ้นมาให้ปฏิบัติก่อนไปอันดับต้นของกรรมฐานอื่นอวันนี้สำหรับอนาปานุสติกรรมฐานความหมายถึงว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เรื่องนี้เราพูดกันมาหลายพันครั้งปีเดืนสามร้อยหกสิบห้าวัน ดูเหมือนว่าจะพูดทุกวันจำกันได้หรือเปล่าสำหรับท่านผู้เก่าสหรับท่านที่มาใหม่ก็ควรจะเข้าใจไว้ด้วยอย่าถือว่าเป็นผู้มาใหม่จะมาใหม่ขนาดนี้ก็ดีใหม่ที่หลังก็ดีคำสอนใดก็ตามทีที่สอนเป็แม่จะสอนก่อนก็ต้องถือว่ารู้คำสอนนี้ เว่าคนถ้าไม่หวังดีจงอย่ามาอยู่ที่นี่ย่าตอดใช้คำว่าไม่รู้อยู่ก่อนนั้นไม่ได้ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ใช้คำว่าไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบียบระวินัยมีฟังกันไว้ทุกวัน สำหรับท่านที่บวชเก่ากลับทําตาเป็นตากระทูหูเปนหูกระทะไม่สนใจกับระเบียบวินัยที่กล่าวไปแล้วนั่นเป็นความเลวที่สุดของท่านยงมีความสำนึกตัวไว้ด้วยว่าเราเลวเกินกว่าที่ใครเขาจะคบเราได้ แน่น,นอกจากนั้นความเลวของท่านผู้เก่าที่ไม่อยู่ยังไม่ยิ่งไปกว่านี้ซึ่งเลยรับรายงานจากคนภายนอกที่คนคนจะเชื่อได้อันนี้ก็จะยกกันไปรู้ตัวโจกลับใจกลับความระพฤติเสียถ้าไม่กลับใจไม่กลับความระพฤตเพิ่งรู้สึกเทว่าไม่ชาแท่งก็ต้องออกไปจากที่นี่ เพราะว่าจะต้องปฏิบัติตามปฏิบัติทางองค์สมเด็จพระจินสีอย่างพระวกรลิไม่สนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นผู้นั่งฟังธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใกล้คิดทุกวันซึ่งเวลาสามปีแต่เท่าว่าพระวกรลินี้ก็ไม่เคยได้อะไร สนใจแต่พระโลกระโฉมข้อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระวะกระลิไม่เอาไหนสมเด็จพไปจมใจเกียงทรงตัดสินว่าไทยครับพระวะกระลิออกจากสำนักนี่จงจำไวปดีว่าสำนักในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ตั้งใจประคับประคองคนเลวเขาประคับประคองกันแต่คนดีแม้แ่่องสมเด็จปจินาศีก็เช่นเดียวกันขอบรรดาพิสุทธิมณเณรอุมบาสกอุมบาสิกาทุกท่านจงรู้สำนึกตัวที่ใครเขาไม่ว่าไม่กล่าวไม่ติไม่เตียนเจียบ้งคิดว่าเขาต้องการเรา ความจริงใน,นเขานั่งดูจริยาของเราต่างหากว่าเราพอจะคลายความเลวลงบ้างหรือไม่ถ้าไม่คลายความเลวลงเพียงใดไม่ช้าความเลวที่เราทำไว้มันจะสะสมตัวแล้วก็จะไม่มีทางเลี่ยงมันใจผลต่อท่านมาถึงเวลาสมควรความจริงเราให้อากาศกันมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ไปจงพยายามกลับใจทรงไว้ซึ่งความดีในอันดับแรกขอทุกท่านทั้งเก่าและใหม่เลวหรือดีกลับตัวกับใจปฏิบัติตามนี้อันดับแรกที่สุด ให้ทุกท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานอย่าลืมนะผมแนะนำให้ท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานผมไม่ได้บอกให้ท่านสนใจในเพลงละครใดๆไม่ได้สอนให้ท่านสนใจในความเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้สอนให้ท่านสนใจเป็นคนโลภมากและมุกลกมากในลาบสการะซึ่งเป็นจริยาที่มีการไม่สมควรพระประกอบอาชีพไม่มีพระพุทธเจ้าเลยทรงต้องการประกอบอาชีพก็เป็นความโลภเมื่ออยากจะโลภมุกเข้ามาในพระพุทธศาสนาทำไมอยู่เป็นคราวาสโลภเลยตามสบาย และก็ผมไม่ได้สอนให้ท่านตั้งใจในตั้งไว้ในความโกรธในความเพียบา่การอิจฉาหรืสิยาบุคุณอื่นแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็สามารถจะไปนินทานได้ทั้งท่านที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรเพื่อร้อนตัวกันไปเองคิดว่าทำหาวครูบาอาจารย์บีบบังคับส่วนน้นบ้างส่วนนี้บ้างดีก็ได้ชั่วก็ได้ อันนี้ไม่ได้เตือนท่านไม่ได้เตือนให้มีจิตคิดอย่างนี้และก็ไม่ได้สอนให้ท่านมีความหลงตัวเองเป็นสำคัญถ้ายัางนึกว่าท่านดีอยู่ก็สแสดงว่าท่านเลวถึงที่สุดของความเลวใครบ้างปฏิบัติตามนี้ก็จำไว้ก็นแล้วกันตัวตัวไว้ ความจริงเขารู้กันมากแล้วทั้งพระทั้งครวญชาวาว่ายก็รู้เกือบทั้งหมดประเทศแล้วถ้าตัวคนตัวเองยังไม่รู้ก็เร็วเกินไปสำหรับอนาปนานุสติกรรมานผมขอแนะนำให้ทุกท่านใช้ทุกอิริยาบทที่ทรงอยู่จำไม่ดีดีนะ ถ้าว่าท่านใช้ทุกอุปยาบทที่ทรงอยู่แล้วก็อารมณ์จิตมันเลี้ยวเข้าไปหาความเร็วไม่ได้จะมีเวลาว่างเพื่อสร้างความเร็วตรงไหนจะกินอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะทำการงานอยู่จะพูดจาปราศัยก็ดี ให้เอาใจของทุกท่านกำหนดจับานาปาโนสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจำได้ไหมนักล,ลองคิดดูทีียว่าถ้าเอา,เอาจิตไปจับอานาปาโนสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจิตมันไม่มีเวลาว่างจากกายกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก แลว้ววาจิตดวงนี้มันจะเอารมเรวมาจากไหนอกุศลก,กรรมใดๆที่ให้มาเข้าแทรกจ,จิตได้โรจดจำเป็นตัวการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกโยงทำเป็นปกตินี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลือกเวลาทำ ขณะใด,ดที่ใจของท่านยังตื่นอยู่แม้ตาจะหลับแต่ว่าใจยังตื่นอยู่ให้เอาจิตกระโดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้เสมอเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกในด้านของมหาปฏิปทานสตรเท่านี้ก็พอ รู้ไว้เสมอแม้แต่เวลาที่เราจะพูดจะคุยกันจิตใจก็ตั้งกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้ด้วยบางท่านคิดว่าจะเสียเกินไปแต่อย่าลืมว่าผมทำมาแล้วมันไม่ใช่ของหนักของคนที่มีความประสงค์ดีกับตัวในระยะเวลาใหม่ๆก็จะลืมบ้าง ถ้าเราตั้งใจไว้ทรงสติสมัยทันยาไว้ว่าเราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเพือให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าหากว่าจิตรู้สึกว่าจะว่างไปนิดหนึ่งถ้าเราจะกําหนดรู้จะพอนลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้สึกว่าจะว่างๆไปสําหรับท่านที่ต่อการภาวนาแม้แต่ท่านที่จะเริญนิพพานญาณก้าวไปสูร่ระยะไกลเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าให้ใ,ใจออกการจเจริญพระกรรมฐานตั้งแต่เริ่มต้นจึงกระทั่งจบความเป็นอหรหันต และก็ทรงความเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าให้ใจออกแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสเจ้สารีบุตรว่าสารีบุตรตาดูอนสารีบุตรเราเองก็เป็นผู้มากพุทธานาปานุสติกรรมฐาน คำว่ามากก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นปกติทั้งนี้เพราะอไรเพราะว่าอนาปานุสติกรรมฐานที่ว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนี่เป็นกรรมฐานระงับกายสังขารคือเป็นกรรมฐานคลายอารมณ์เครียดของจิตใจ และก็เป็นกรรมฐานคลายอารมณ์เครียดทางร่างกายอาการเครียดทางร่างกายมีทุกขเวทนาเป็นต้นเราทรงอาชาในอนาปานุสติกรรมฐานได้ก็คล้ายๆกับคนฉีดมอร์ฟินซึ่งเป็นยาระงับปวดมีเป็นยาระงับเวทนาอนาปานุสติกรรมฐานจงทำให้มากจงยาละ ตอนนี้ไปเราจะสังเกตกันได้ว่าพระเนรองใดก็ดีอุบาสกอุบาสิกาคในใดก็ดีที่พูดเร็ทเวทำเร็วคิดเร็วแสดงการเร็วจะได้รู้ได้ว่าคนนั้นทิ้งการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจำมาให้ดีนะ ว่าปีต่อไปเรืย่ยะต่อไปนี้มีความจำเป็นที่จะต้องเคร่งเครียดต่อปฏิบัตานะเพราะว่าเวลานี้พระพุทธศาสนากำลังถูกย่ำยีถ้าพระเนอุบาสุอุบาสีาสิกาของเราไม่ดีมันก็พาพระพุทธศาสนาเศร้าหมองไปด้วย สำหรับอุบาสุกอมบาศิกาที่เข้ามาอยู่นี้จงรู้ตัวไว้ด้วยอย่าสร้างตนทำตนให้ผิดระเบียบอินไนจะมาจากไหนไม่สำคัญมีฐานะเช่นใดไม่สำคัญมีความสำคัญอยู่อย่างเดียวปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบอินไนมีความสะอาดมัธยัิหมดจดไหม มีจริยาวาจาดีไหมถ้าไม่ดีเชิญไปได้ทันทีถ้าไม่ไปก็จะเชิญไปเรามัธรว,วังคนที่ทำตัวทำใจเดือดเร็วนมีอยู่ <c oughs> ตอนนี้ไปตาก็่าเห็นว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกมันว่างเกินไปก็ใช้คำภาวานาควบ คำภาวนาเป็นของไม่อยากเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุเวลาให้ใจออกึกว่าโทหากว่าทุกท่านมีความขยันมันเพียงในการตั้งใจจริงพยายามกำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกไว้เป็นปกติและเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุให้ใจออกึกว่าโท นี่เวลาปีนี้เราสอนกันอยากอกิรไม่อนุญาตในกระบบใดๆทั้งหมดอนุญาตกันตามใจนี่รู้สึกว่าจะเลอะเทอะเกินไประวังนะพระก็ดีเนงก็ดีอุมาสุขอุมาสิกาก็ดีใครก็ตามทานเลอะทาเลอะเมลัยขับกันเมื่อนั้นไม่เลือกว่าเวลาเข้าพรรษาออกพรรษา ตอนนี้คบคนชั่วไม่ได้แล้วเพราะว่าการบีบรัดภายนอกบีบรัดเข้ามามากํำเป็นที่ต้องกำจัดคนชั่วภายในให้หมดไปตั้งตัวตั้งใจทำความดีไว้ให้ดีและก็เมื่อบรรดาท่านหลายก็หลดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกอยู่อย่างนี้เป็นปกติ อะไรที่ไหนมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือฌานสมาบัติตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้เสมอนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่พูดอยู่หรือว่ากินอยู่ก็ไม่ยอมละกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกถ้าพอใจในคำภาวนาก็ภาวนาไปด้วย อย่างนี้ฌานโลกีที่เพิ่งเกิดกับท่านนันดับของฌานสีอย่างเร็วที่สุดเพียงระยะหนึ่งเดือนทุกท่านจะทรงฌานสี่หมดให้เยาถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมขอพูดชัดๆว่าผมทำมาแล้วและก็ผมทำอย่างนี้เพียงแค่วันที่สามของการอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ผมเองนี่แหละกับื่อนอี้สองคนเข้าทิงชานสีด้วยกันทั้งหมดแ้วพวกท่านจะมาเสียงว่ามันเป็นไปไม่ได้น่ไม่ได้ผมทำมาแล้วไอ้ที่ได้มาไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสเอาจริงเอาจังตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เท่านั้นและคนที่เอารงจิตอารมณ์ทรงอยู่ในชานเนี่ยเขาไม่พูดมาก ไม่รุมร่ามกับน่ายของความรักไม่รุมร่ามกับน่ายของความโกรธไม่รุมร่ามกับนาจของความโลภไม่มีความหลงในตัวเองไม่แสวงหาทรัพย์สินนอกขอบเขตในความเป็นสมณะ ไม่แสวงหาหลาบโดยการขอไม่มีเขตจำกัดไม่ว่าใครต่อใครเห็นหน้าใครก็ขอด่าไอคนที่มีความโลภแบบนี้มันไม่เริญมันเป็นโจรและต้องไม่มีการค้าขายใดๆที่เราอยู่ไม่อยู่ในฐาน,น้าแห่งความจำเป็นผลรายได้ถ้าจะได้มาในกรณีพิเศษผลน,นั่นต้องอยู่ในส่วนกลาง ไม่ใช่อาไปรวบรวมให้เป็นสมบัติของตนนี่เราเห็นว่าคนที่ทรงชานเขามีความเรียบร้อยของจิตยอย่างนี้เราจะเป็นที่สังเกตได้แล้วก็ผู้ทรงชันจะเข้าสังคมใดๆก็าตามจะไม่มองดูความดีและความเลวเของบุนคคลอื่นไม่ติใครจะมีความกระตัญยูรู้คุณต่อบุคคลผู้มีคุณ ไม่อักตันยูต่อผู้มีคนแม้แต่ผู้มีคนก็เป็นอินาทาทาทั้งๆที่เขายังไม่ทําอะไรกําลังใจอย่างนี้ไม่ใช่กําลังใจของผู้ส่งสารเป็นเพื่อกำลังใจของผู้มีสันดานเป็นสัตนในาบายภูมิถ้าต่อที่นี้ไปก็ขบรรดาทานทันงหลตั้งใจกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะตลอดชีวิตที่ท่านบวชอยู่ในฐานะที่ท่านเป็นองค์ฟ้าพระโคองสมเด็จพระบรมครสเอาร่ะสําหรับวันนี้การเวลาที่จะแนะนํากันก็หมดแล้วขอทุกท่านสร้างกายเ้ตรงจํารงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใใจออกแล้วควบคู่กับคำภาวนาว,วัคพุโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาใ,ใจออกนึกว่าโถจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควร